บทที่12ถึงบทที่14บทที่12องธิตยปริยญาสรเอวเมสุตังเอตังสัมยังปะกวาขยายังวิหารติขยาสีเสษสดจิงฟิดขุสัตเซนะตัดตะโคปะควาปิโคมันเจศสัพทังพิโเวอธิตังกินจักพิกคเวสัพทังอธิตังจักขุพิโเวอธิตังรูปาอธิตาจักขุวิญญาณังอธิตังจักขุสัมผัสโสอธิโต ยามปิดทางจากุสัมผัสสะปัญยาปัจจติเวทายังสุขังวาทุกังว่าอัตุธรรมสุขังว่าตามปีอาทิตังเจนะอาทิตังอาทิตังราตักินาดอสักินาโมหักินาอาทิตย์ตังทัดียะชรามารเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุเกหิโรมนาเสหิปยาเสหิอาทิตันติวะธรนมิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิตยดงยามปิดทางโสตสัมผัสสะปัญยาปัจจติเวทายังสุขังว่าทุกังว่าอัตุธรรมสุขังว่า ตัมหปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโตสักคินาโมหคินาอธิตังชาติยาเชรามเนนะโสเคหิปริเทเวหิทุเถหิโอมละเสหิปยาเสหิอธิตันติวัฏามิฐานังอธิตังคันธาอธิตาคานาวิญญาณังอธิตังคานาสัมปสโออธิโตยัมปิทังคานาสัมปสัปัญจยาวุปชติเวทะยิตังสุขังวาทุขังวาอัตตุสุขังวาตัมหปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโตสักคินา โอหกีนาอทิตังชาติยชาชรามารินเนนโซเกหิปริเทเวหิเกหิโนมนาเสหิปยาเสหิอทิตันติกวัฏนามชิวหาอทิตาราษาอธิการ สักกินาโตสักินามุกินาอธิตามชาติยาสะรามานเนนัสเคฮิปริเทเวหิตุกเหิโทมนัเซหิปยาเสหิอธิตันติวะามีกโยทัติโตทวพภาอธิตาายวิญญาณอธิตังกายะสัมปสโตทัิากายะสัมพัสปัจจยาพิสติกเวทิยตังสังว่าสังวาอัตติสังวตังติอธิตังเนะอธั ยาชรามาเนนโซเกหิบริเทเวหิทุเกฮิโดมนาเซฮิปยาเซฮิอติตันติวะทามิมโนอาทิตโตธรรมาอธิตามโนวิญญาณอธิตตังมโนสัมปัสโสอธิโตตัมปิธัรมมโนสัมปัสสะปัจจยาวปิสติเวทีตังสุขังวะตุังวะอตุสังวะตัมปิอธิตตังเกณฑ์นาอธิตังอธิตังร่างกักินาโตสกินาโมหกกินาอธิตังชาดิยาชรามาเนนโซเกฮิปริเทเวหิทุเกฮิโดมนาเซฮิปยาเซฮิอติ เอวัตถังที่ประเวสุตวะอริยสาวกโจริสมิงเปิณิปินทติตูเปสุปิณิพินทติจักขุริยาเนปิณิปินตูจากปุสัมพสเสปิณิพินทติยังปิทางกับปุสัมพสสะปัจจะยาวปัจจิเวทิีตังสุขังวะทุขังวะอาตุคุณสุขังวะปัสสมิงเปิณิพินทติ โสตสมมิปปิณิปินติตัสเซสปิณิปินติโสตวิญญาณิปิณิปินติโสตสัมผัสเสปิณิปินติตยมปิทางโสตสัมพัสสะปัจจะยะปัจจติเวทีตังสุขังว่าตุคังว่าอาทุกขังว่าสสมิปปิิปินติตขานสมิปปิิปินติตขันเณสุปิณิินติานวิญญาณิปิณิินติขสัมผัสเสปิณิพินติยมปิทางขานาสัมผัสสปัจจะยะปัจจติเวทีตังสุขังว่าตุคังว่าอาทุกขังว่า ตาสมิปินิพินนติชิวหายะปินิพินนติอาศัยสุปินิพินนติชิวหาวิญญาณีปินิพินนติชิวหาสัมปัสเสปินิพินนติยำปิทางชิวหาสัมพัสสะปัจจยาปสติเวทายีตังสังวาทีขฟังว่าอัจจุขังว่าต่สมิปินิพินนติกายสมิปินิพินนติโพธาติสุปินิพินนติกายะวิญญาณีปินิพินนติกายะสัมปัสเสปินิพินนติยัำปิทางกายะสัมพัสสะปัจจยาปสติเวทายีตังสังวาที่ฟังว่าอัจจุขังว่าต่สมิปินิพินน นัมสมิงปินิพินทตินัมเมสุปินิพินทติมโนวิญญาณนปินิพินทติมโนสัมภะเสปินิพินทติยังปิทางมโนสัมภะสะปัจจยาภุสติเวทัติดำวังวานอติมุจงวานอาสมิงปินิพินทตินิพินทางมิทัชขุวิรากขะวิโมจติวิโมตสมิงวิโมตมิติญาณังโมติขีนาชุติวสิจังธรรมจริยังกังการณียังนาปะรังอติปิทัตตายาติปะชาณติติธโมจักขวา อัตตะมนาเตปิโกภะวโตปาสิตังอภิรันตุอิมาสมิจัปปะนาอวยะกาลังสมิจปัญญามาเนตัสสะภิกขูสักสัสสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุตติงสุติบทที่13อนัตตะลขณาสุตังเอวเมสุตังเอคังสมัยยังภควาภารานสสยามหารติสุปตะเนนิกะทะเยตตะโกภควาปัญจวัคคียิภกขุมณณเตสิดูฟังภควเวลานัต่งไปแต่ สัตว์ในยี่ดังรูปังอ์ปารยาสังวัตติยาลพิจารณาลูปเอวเมรูปังรูปองอนันต์จสมารูปังอ์ปารยาสังวัตตินาจารปติรูปังค์เอวเมรูปังค์โตธิ์เอวเมรูปังมาอาโหติเตเวทนาอนันต์เวทนาจะอิดังพิโคเวอัตตาอัปวิสระในยีทดังเวทนาอปารยาสังวัตยิ เตยะเพเทจะเวทนาเอวองเมเวทนาหัวตุเอวงเมเวทนามมาหโหเสตีสมมาจักโภพิโกเวเทวัฒะเวทนาอนัตตาจัสมาเวทนาปัทายะสังวตตินัจจารพติเวทนายะเอวองเมเวทนาหัวตุเอวงเมเวทนามมาหัเสติสัญญาอนัตตาสัญญาอัตติดังพิฆเวอัตตาพระวิสันในยิทางสัญญาปัฏายะสังวตเยะลพเทจะสัญญายะ เอวงเมสัญญาโหตุเอวงเมสัญญามาโหสิติยสมาจะโคภิเกเวสัญญาอนัตตาตสมะสัญญาปายิยสังวรติตินาจลรพติสัญญาเอวงเมสัญญาโหตุเอวงเมสัญญามาโหสิติสังขารานัตตาสังขาราจิดังภิเกเวอตาอภวิสังสุนิทังสังขาราปายิยสังวรตยงละเพิจักสังขาริสุเอวงเมสังขาราโหตุเอวงเมสังขารามาอเฮสุสิติยสมาจะโค พิเภสกสังขารานาตาตสมาสังขาราอปารยสังวัตตินัตละปฏิสังขารเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังใจทางพิเภสกอตาอภวิสานิทางวิญญาณาอปารยสังวัตติยาละปทิจวิญญาณิเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติสมาจักโคพิเภสกวิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอปาริยสังวัตติยานาเฟทถะ นะจารเพตตาวิญญาณเอวังเมวิญญาณนางโหตัวเอวังเมวิญญาณนางมาโหสิติกังจิงวังยะถาพิโกเวรูปังนิจังว่าอันนี้จังวัติอันนี้จังพันเตยามปนานิจังทุกของว่าตังสุของวัติทุกของพันเตยามปนานิจังทุกของวิปาริณามาทำมังกรังหตังสัมมานุปสิตรงเอตังมะมะเอโสหามาสมิเอโสเมอตติโนเหตังพันเตยังจิงวังยะถาพิโกเวเวทนานิจังวะอันนี้จาวัติอันนี้จ่าพันเตยามปนานิจังทุกของว่าตังทุกของ วารติทุกังันเตยามปนานิจังทุกขังวิปรินามาทำมังกรังโนตังสำนุปัสสิโตเอมาเอตังมะมะเิโฌหะมัสมิเอโสมิอตตาติโนเหตังบันเตตังานานิจังทุกครังวิปรินามาทำมังกลังโนตังสำนุปัสสิโตเอตังมะมะเอโหะมัสมิเอโสมิอตตาติโนเหตังบันเตตังปานานิจังทอ ปันเตยัำปนานิจังทุกคังว่าต so, ังสุตังวาติทุกขังปันเตยัำปนานิจังทุกขังวิปาินามาทำมังกัรลังโนตังสัมมณุปัสสิโตเอตังมะมะเอโสหามาจะไม่เอโสเมอัตัดีโนหิตังปันเตบังกิมัญญะถาพิขเววิญญาณังนิจังวาอานิจังวาติอันิจังวันเตยัำปนานิจังทุกคังว่าตังสุตังวาติทุกขังปันเตยัำปนานิจังทุกขังวิปาินามมาทำมังกรลังโยตังสัมมณุปัสสิโตเอตังมะมะเอโสหามาจะม่เอโสเม่อาต Ya genje lupang ati tanaka tak pejepan nang, ati tawa pehi tawa ura rikawa suku mawa hinangwa, kanitangwa yan dure senti pewasapang lupang netang mamane, so hamasemina me so atati eo netang ya tapu tang, koma kenyaya tatapan, ya kaji eka na อริทาวะอุราริตาวะสุมาวะหินางวะปณิตาวะยาทุเลสันทิเกวะสภาเวทนาเนตังมะมะเนสหะมัชมีนัมเนสโอตติเอวเมิเตยท้าภูตังสำบัญญาเยสตะปังยากิจาจิสัญญาอติตานะคาตับปิปันนาอชิตาวะวิหิทาวะอุราริตาวะสุมาวะหินาวะปณิตาวะยาทุเลสันทิเกวะสภาสัญญาเนตังมะมะเนสหะมัชมีนัมเนสโอตติเอวมเมตัง นะ่ทาภูตังสมะตปัญญายาทัตตาปังเยเกจิสังขารอติตานาคตาปุตปนาอจิตวะภิทาวาอุราดิกาวะสิมาวะหินาวะปณิทาวะยันทุเรสันติเกวะสังไหยสังขารานิตังมะมะเนสหฮมาสมินามเนสโอัตัดิเอวเมตังเยถาภูตังสมะตปัญญายาทัตตาปังยันติจิวิญญาณอติตานาคตาปุตปนา อาศัตว์ว่าพิดาวะอุราริกาวะสุมาวะหินังวาปนิตังวะยันตุเรศที่เกวะสัพพังวิญญาณังเอตังมะมะเนสุหามาจึงนีนัเมโสอัตติเกวะเมตังยะถาพุทธสัมะปัญญาสัพพังเกวังปัสสังพิภเวสุตวะอริยะสาวะโกโลปัตสมิงปินิพินติเวทนาหิปินิพินติปัญญาณิปินิพินติสังขารีสุปินิพินติวิญญาณัสมิงปินิพินตินิพินทางวิราชติวิคราคาวิมุตติอุโมตสัมมิวิโมตสุติญาณังโมติ น้าชาติอุตสิตังพระมาจริยังกตังการะนียังนาปร,รังอิจัตตายาตา,าติภาชนาติติจัมโอวจัพวะอะตมนาปะจัคคิยาปิภูขปะวตตุปสิจังอบิันตุยมาสมิงจัพนาเวยกระนั้สมิงปัญญา,านา,า,า,นนปปา,า,าเานีอันจวัคคิยาปิภุนังอะนุปาทายะอะสะเวปิจิตาเนื้อุตวเจงสดีิันที่สิบสี่มหาสมัยสูตร ในโมเมสุตังเอกังสมัยยังพระวาสัเกสุวิหารติกับิลาวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาปิภูตสังเทนะสดติอาจามเตยิทุภูตสตหิสเปเหวะรรหันเตหิทัสสหิจัตโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนาสนิสติตาหุนติเขาวันตังอาสนายาปิภูตสงคัญจัตอตโคจตุนังสุทธาวาสกายกานังเทวานังเอตัทโหสิกะยังโคพระวาสัเกสุวิหารติกับิลาวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาปิภูตของเทนะ สัตต <ITA> ิงป <re fer ites> ัญจมัตเตหิปิกุสเตหิสัพเพเหวารหันเตหิทัสสหิจัโลกัชาตูหิเทวตาเยตุเยนะสันนิปติตาหนติภวันตังทัสนายาคิกุสังคันจัยโนนะไมยามปิเยนะภัคกวาโุเตนุปะสังกัมมยามะอุปะสังกัมมิตวาภัคกวะโตสันติเกปาเจขาพาถาพาเสยามติอัตาโกตาเทวตาเสยถาปินามะพรควะปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังภาษาเนยะภาษาอิตามวาภาหังสัม เชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตะระกิตาปะขวะตโตปุระโตปาตุกะหังสุอัตะตาเทวตาปะควันตังอภิวาเทนวาเอกัมตังอัตตังสุเอกัมตังทุตาโขเอกาเทวตาปะขวะโตสันติเจมังคาถังอภาสิมหาสัมโยปะวะนัสมิเทวกายาสมาตาอา กัมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเนตวะอินดริยานิรักขันติปันทิตาติอัตโกอปาราเทวตาปโกตสันติเกอิมังคาถังอภัสสิเจตวาขีลังเจตวะปลิกนอินตะีรังโอหัจามะเมชาเตจกรันติสุทาวิมะลาจักขุมะมาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโกอปาราเทวตาปโกตสันติเกอิมังคาถังอภัสสิเยเกจิพุทธังสารณง สันติสิอัตโขปะขวะมีครัว่ามันเป็นตศเยปุเยนาทิฆเวทศสุโลกะาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติตถาคตังทัสนายะพิจุสังคันจะเยปิเตทิฆเวเฮสงอติตมัทานังอรหันตโตสัมมาสัมพุทธะเตยสำสิปปะขวันตานังเอตตะปารมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอเฮสงอจิตตะมัททานังอหันตโตสัมมาสัมพุทเตยสำสิปปะขวันตินามอตา สักมัทธานังอรหันโตสัมม,สมาสัมพุทธะเตสัมปิปพวันตานังเอตาาเววเตปารมัยเยวะเทหะักตาสันิปติตาภวิสันติกายะหาปิไมหังเอตตระหิอาจิภิสามิภิคเวเ <c oughs> ทว,ทวกายานังนามานิภิไดสามิภิคเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิคเวเทวกายานังนามานิตังสุนัตตาทุกังมะนัสิกะโรทะ ภาษิสสามีติเอวัมพันเตติโคเตติขูพ่พักวะโตปัจโจสสุงพกักวะเอกพัะโวจักสิโลกะมนุกกะสามิยะตถุามาตัสสิตาเยสิตาคิลิภัพระรังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวัสตีนาโลมะหังสาติสมัมโมตาตัมมะนะสาสุธาวิปะ พโยปัญจสเติยะตวะเนกาปิละวัทเวตโตอมัจจิสัทธาสาวเกสสะเนระเตเทวกายะปิกันตาเตวิชานะทัปปิโกเตจะอตาปอมกะโรสตวพุทธสสะสนังเตสังมุกาตุตาขุญญาณังอมนุสสานะพัสสานงอาเปเกสะมะตมะคัพถุสหัสสังอัตถสตาเริงอัตตังเกเกสหัสสานะตัตัง ตัญจะสัพพังอภิญญาญาวัะจังวานัจคุมาตโตอัมมันตยิสทัสาวะเตย์สัสเนระเตเทวะกายาพิกันตาเตวิชานาาพิกโวเยวหังกิตายิสามิกิราหิอนุปุปหัสโสสัตตะสหัสสาวยขาคุมมาคาปิระวัทวะอิทิมโตชุติมโตนาวิโตยัสสินโนมุธมนาพิกามุนนิกรบมณังฉัตสหัสสาวเหเมวตาชาขานานาโตวนิโยอิทิมโตชุติมโตนาวิโตยัสสินโนมุธมนาพิกามุ พีกุลนางสมิติวงวนางสาตาทิราติสักสาญาขานานาตวันนิโนอิมันโตุุติมันโตนาวันโติสสิโนโมทมนาพิกามงพี่กุลนางสมิติงศนางอิเจเตโซรัสสักษาญาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตนาวันโตสสิโนโทัมนาพิกมงพี่กุลนางสมิติงวนางเดสามิตาประจัสตาญาขานานาตวันนิโนอิทธิมันโตชิติมันโตนวันโตยิสสิโน ว่ามามนาพิกามูลพี่ขุนังสมิติงวงศนางกุลพิโรชัคคิโ,โกโงเวยียนุณรัส,สะนิเวสนัางพิโยนางสตักสหัสสังยักขานางปัตลี โสศปาราสัมิตรมนังปุริมันจ่าที่สังราชาทศระโถกัสสัติกันธรรมนณังอธิปติมหาราชาสัสสิโสกุตตปิตัสสะก่อโออินทะนามาหันพลาอิทิมตองที่เต็มมันโตนะวันโตยัสิโนโมทัพมนาปิกามุงที่ผู้นางเป็นมิงระนังท่ากินันจ่าที่สังราชาวิรุณโโหตัปกัสสัติกันธรมมณอธิปติมหาราชาสัสสิโสกุตตปิตัสสะก่อโออินทะนามาหันพลาอิทิมตองที่ติมมันโตนะวันโตยัสิโนโมทัพมนาปิกาม ปชิมันจะที่สั่งราชาวิรูปกภูรัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสิโสกุตาปิตัสสะอวนันนำมามหากระไรที่มันโตชุติมันโตนะมันโตสศศิโนโมทัมนาภิกมุณพิภูนางสมิงสิงห์นางอุตตรันจะที่สังราชาภูเวโรตับกัสสติแลกขานงอธิปติมหาราชายสัสิโสกุตาปิตัสสะอวนันนำมามหากระไรที่มันโตชุติมันโตวันนว้ันโตสศศิโนโมทัมนาภิกมุณพิภูนางสมิงสิงห์นาง ปุริมาทิสังทศรัโถทักขินเนะะเนะวิรุปรโภคปชิเนนะวิรุปโภคคูเวโรอ,อุตรังทิสังตัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาท,ทัทนลมานาอัถังสุวะเนกาปิลักวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาภูวัจจกเนกาสัทธา <c oughs> มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจักวิภูโตสหจันทโอกามะเสโทจักทินุคันทุนิคันทุจักปานนะ โอปมันโยจักเทวสุตโจรมาตริจิตตเสโนจักรันทภูณะโรกาชาชะโนสโคอาคูปัญจสิโคเจวะติมภูริยะวัชชาเอเตจันเยจาราจนคนคันทับคาสาราชุปิโมตมานาอัตตาภูติหนาธรมิติวนางอัตาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหปัญชะกากัมภระรัะราอัง ยาพาสหายาติพิยามุนาทะตะรัฐจาจะอาคูนาคายาสศสิโนเอราวันโนมหานาโกโสภาคาสัม,มิติวะนางเยนาคาราเชสหัสหาอารันติทิพาจุชาปะคิวิสุทะจักูเทหายะสาเตวะมัชะปัตตาจิตาสุปนาปิติเตตนามังอะภยันตะา,านาคาราชาณมาสิสุปนะโตเขมมะมก,กาสิพุโทโธ หาหิวาใจอุปะัหัายนตานาคาสุปนาระรณะมาณังสุขุทังทิตาวชิรหัตเธนะมุทังอสุราสิตาพาตะโลวาสะวัตเสติมัโตและสัตสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานะเวคสาเวปจิติสุจิจักะหาราโทณมจีสหสัตตัน มะนิพุตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในหิตาวาพระอุนเสนาราหุพัททมุปาขะมุสามสัมโยธานิคันธันเตพิขูนางสักมิสต็งวะนางอาโปจะเทวาปทัทวีจะเตโชวาโยสักากมมุวรุณาวารุณาเฮวาโสโมจักยักษาสะหะเมตตาการุณา กายิกาอาคูเทวายัสัสิโนทเสตสหัสรากายาสาเทนานาตวานิโนทุกโมตุชิตมันตัวนามันตัวยะสัสิโนทมทามนาอิกามมงพิกูนางสม,มิติงว่านางเวนทูลจเทวาสหศีจะ สมาจัชุเวยะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทะมาคูปุรักกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักกิตากขตานิปุรักกิตวาอาคมันทะวลาหะกาวสุนังวาสโวสโทโสปะสังโภปักปุรินาโทคะเสเตสะสทากายาสเพนานะต่อวันนี้โนิติมันโตชุติมันโตนะวันโตยศสิโนมุธมนาพิกามุงพิกูนางสามมิตงวนาง อัถาคูสหคูเทวาชาลามคิสิขารวอวาอริทกาจักโรชาจักรุมาภุผักนิพาสิโนวรุณนาสหธรรมจักออจจุตาจักอ,จจกอนเนช,ชากาจุเรยะรุจยาอาคูอาคูวาสัตวเนสิโนทัศ,เ,ศเตทัศธากยาสเปนานาะ์ตวันนิโนอ,อิทิมโตชติมโตวน,วนาวตโตยศสิโนโมทัมนาภิกกรรมมุขเถนสามินติงว่านางสมานามหาสมมานามนุษามนุษสุตมาพิทา ปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอธาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตะวาสิโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายัสสิโนทะเสตเถทสทากายาสัพเพนานตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวโตยัสสิโนโมทัมมนาอภบิกรมุปิภูนังกรมิเตงว์นาสุ พิสกาจัยสัสโนฐานะยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติคัศเศรษฐะสัากายาสเปนานัสตะวะนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวมันโตยสัสนโนโมเทมนาพิกัมมุพิภูนางสามินติงวะนางเฮมิยาดุสิตายามากัฏกาจัยสัสนโนอัมพิสกาลามเสทาชนินามาจักรวาหิมานาราติโนอาภูอาราภูปารานิมิตา ท่าเสตเตทัศน์กายาสเพนานะตวันิโนอิติมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทามนาพิกามุงพิขุนังสำนึกสิว่านังทัดเถเตเทวานิกายาสเพนานะตวันิโนนามันวะเยนะอันทันชุงเยจัญญาจัญเยสัตถิสาสหะอาวุธผักชาติพักขีลังโอพักตินะมานาสักวังพักเขโมคะสรังนาพังจันทังวะะ สิตาติตังสุพมาปรมโตจักตุตาอิทิปโตสหะสันนังกุมาโรติโสจะกโสปะคะสัมิสิงหนังชหัสพรมะโลกานังชหัพรมมาพิสิตติสุปปันโสิโนสมารายโยส,สัสิโสอาเสถฐอิสราอาคูปัจเจก,กะวะสะวะติโน เตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเตเทเวคภพมมะเกมารเสนอภิกามิอสกันหัสสะมันที่ยังเอทะพันหะทะพันละทะลาเคนะพันทะมัทุโสภาสังตาปริวาเรทะอาโวภจิตถะโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปาณินาตะละมหันจะ สรงกตวานะเพระวังยะถาปาวุสะโคเมโคลพะนายัยนโตสะวิชุโคลสะาโสปัจจุทาวติสังบุทโออสัตยังวเสตันจะสัพพังอภิญญาวะวะวกะิตวานะจะกูมาตะโตนามันติสัทธาสาวกเกศส,สเสนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถิทววโวเจตจะอัตตปปมการุงสุตวพุทธศาส,าสนัง มีตะราเกหิปกามุเมสังโลมันติกมินชยุสเพเนวิชิตาสุคราปยริดายัสสิโนโมทันติกสห์โตเติตาวกาเตชัดเนสุตาติคลิปถัดไปบทที่15ถึงบทที่20